เที่ยวที่สิบอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ซิลเวอร์โบเป็นตัวนำก้องสยามเป็นตัวที่สองถัดไปเป็นวิลเลียมและเทพบุตรจันเพน ที่โค้งป้ายสามซิลเวอร์โบยังเป็นตัวนำอยู่ ก้องสยามไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สองวิลเลียมที่สาม ถัดไปเป็นเทพบุตรจันเพน ขณะนี้ ก้องสยามผ่านนอกขึ้นมา ประกบเป็นคู่นำอีกตัวหนึ่งแล้ว ที่โค้งป้ายใส่จะออกทางตรงซิลเวอร์โบเป็นตัวนำคู่กับก้องสยามขณะนี้ซิลเวอร์โบยังเป็นตัวนำอยู่ก้องสยามเป็นตัวที่สองวิลเลียมได้ได้ไล่แรงขึ้นมาเป็นตัวที่สามแล้วซิลเวอร์โบยังเป็นตัวนำวิลเลียมที่สองก้องสยามที่สามขณะนี้ ซิลเวอร์โบเป็นตัวนำซิลเวอร์โบยังเป็นตัวนำอยู่วิลเลียมที่สองก้องสยามที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สิบ ซิลเวอร์โบหมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบจุดเจ็ดแปดวินาที วิลเลียมหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดห้าศูนย์วินาที ก้องสยามหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาทีสิบเอ็ดจุดห้าห้าวินาที